อ่ะ เป็นจังได๋แม่บัดนี้ มันยังคือเป็นจังซั่น เป็นเหลืองๆ เลยบัดนี้ อุ้ยครับ เพิ่นบานเบิดครับ บ่ได้มาเนาะ ส้ม สีแดงกับบ่แดงครับ สีส้มแล้วนี่ อุ้ยครับ ดอกงามเลย พ้อหมู่หนึ่งหั่น เพิ่นบานถิ่มครับ มีอยู่หว่าง 30 ครับ อุ้ย สวัสดีครับผม ทักทายกันยามมื้อเช้าอีกคือเก่าครับผม อยู่กับช่องเลาะอีสานครับผม มื้อนี้ก็บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านแล้วครับผม พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนครับผม บ่ว่าอยู่ในประเทศต่างประเทศเนาะครับผม มื้อนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดอีกคือเก่าครับผม พิกัดเก่าครับผม ป่าบ้านหนองเม็กเนาะ ป่าร้าง เอา พ้อๆ กันในวันที่เท่าไหร่แม่มื้อนี้
มื้อนี้วันที่ 9 มิถุนา 2567 จ้า
ครับผม มื้อนี้ก็มาร่วมเดินทางเข้าป่าหาเห็ดนำกันคือเก่าครับผม หาอยู่หากินเนาะ
จ้า
ครับผม กับลุ้นนำกันครับผม ว่าสิได้เห็ดหยังแน่เนาะ เมื่อวานก็หมานอยู่ครับ เป็นเห็ดดินเห็ดรวมทั่วไปเนาะ ครับ มื้อนี้ก็ไปตามไปลุ้นเบิ่งกันอีกคือเก่าครับผม ว่าสิได้เห็ดหยังแน่เนาะ ในป่าร้างบ้านหนองเม็กเนาะครับผม ไปกันครับ เป็นเห็ดผึ้งขานกยูงเนาะบัดนี้
อุ้ย
โอ้ คือเห็นดอกเดียวเนาะ ธรรมดาก็ออกหลายดอกเด้ หม่องฮ่มแท้นี่ เดี๋ยวหาเบิ่งก่อน อุ้ย ดอกนี้เนาะ
โอ้ย
บักอย่างงามเลย โอ้ย ทั้งดอกทั้งขา เพิ่นเห็ดผึ้งขานกยูงครับ เห็นสองดอกเลย หม่องแท้นี่ พ้ออีกสองดอกน้อยครับ โอ้ยเนาะ เพิ่งกำลังออกใหม่ ดอกงามเลย ขายาวเลย เห็ดผึ้งขานกยูง มันซื่อตัวขายาวอะ ดอกน้อยกำลังออก มันนี่เป็นเห็ดกอเนาะ
จ้ะ
ดอกงามเลย เขาฮ่มเห็ดกอมัน เห็นฮ่มเห็ดกอเนาะ ดอกงาม เอา ถ่ายกันมาอีกดอกไป ก็ดอกงามติดฮ่องเลยดอก
โอ้ย
ออกไหลลงมาฮ่องกันเนาะ
ค่ะ
เอา พออยู่บ่
จ้ะ
โอ้ ออกดีฮะเนาะ อยู่ข้างกอเตยบัดนี้เนาะ จูมงามคือเก่า เห็ดหลากหลายชนิดมัน
จ้ะ เห็ดรวม รวม
เขาสองสามไม้เนาะ เอาอีกดอกนะ สองดอกนะ เออ ดอกนะเพิ่นเหยียบมั้ง เนาะ หมุนเลยได้บ่
หมุนได้อยู่
เบิ่งหมดละ โอ้ โอ้ บ่ได้ดอก
ได้ เอาไว้ ดอก เป็นเสือ
ไว้เป็นเสือ อีกดอกหน่อย จุ่มหน่อย ดอกงามเลย เอ้า ดอกนี้ก็แพงติดหางไม้อยู่ฝั่งฮ่อง
โอ้ เนาะเฮ้ยเนาะ
ดอกยางงาม โอ้
หั่นน่ะ
เพิ่นติดฝั่งฮ่องเลยครับ ฝั่งห้วยฝั่งฮ่อง <laughs> ฮ่มเห็ดกออยู่ฝั่งฮ่องเนาะ เป็นได้แม่บัดนี้ พ้อหยังบัดนี้ อยู่ป่าบากป่านี่ ฮะ เห็ดแดงนาบ่ อุ้ยเนาะ ดอกงามเลยบัดนี้
เก็บเลย เก็บเลย
พี่ครับ เบิ่งพี่อีก พี่ อุ้ย เดี๋ยวเบิ่งกล้องให้พี่ อุ้ย ดอกเพิ่นพูด
พูดน่ะ
เดี๋ยวเด้อ เด็ด เบิ่งก่อน พี่ พูดครับผม อุ้ย
พูดน่ะ
หลายครับ
ยังอยู่เท่านั้น
พี่ครับ อีกสองดอกพี่ครับ อุ้ย อีกดอกใหญ่มาเด้บัดนี้
แล้วมาแล้ว อ่ะ เก็บเลยเด้อ
เอา เก็บ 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 อุ้ย ดอก มีแต่ดอกใหญ่
ดอกใหญ่
เอา
มา
โอ้ย มันไม่เห็ดกอละ บัดนี้ เป็นหมู่เลย
โอ้
โอ้ยเนาะ ออกหลายครับ นี่ดอกงาม
ดอกงาม
เอา บัดสิมันก็เป็นนั่นนี่แหละครับผม โอ้ ข้างหน้าพุ่น เอา ปากหกแน่เด้อ โอ้
ไงดอกนาแฮะ
ดอกใหญ่ดอกนาครับ ว่าเป็นเห็ดกอเนาะ ก็แม่นโฮมเห็ดกอ แม่นเห็ดกอครับผม
จ้ะ
ดอกมัน นี่ จุ่มนี่ อุ้ย นี่ครับผม เอาหันก่อนบ่
เอานี่ก่อน
เบิ่งครับจุ่มนี่ คันบ่ ดอกนุ่มดอกนี้นะครับนี่ พูดนี่
โอ้ย
อุ้ยเนาะ
เป็นเหงาเลย
พูด พูด อุ้ย ออกคักออกแน่เด้บัดนี้ อ่ะ เลือกเอาตัวใดได้ ส่วนหลายก็ได้
โอ้ย เป็นเหงาเลย
เอาตัวบ่ได้ก็ปล่อยไว้เป็นเสื้อ พี่ พี่ เอาสามดอกพี่ เออ
เอาบ่
นี่ อุ้ย ดอกงามเลย โอ้ ได้บ่ บ่ได้ก็นิ่มก็ปล่อยเพิ่นเป็นเสื้อ พี่ พี่ ดอกน้อยอีก
โอ้ย
เอา บัดสิมานเด้อบัด ได้บ่ เนาะ สองดอกพุ่นเด้น่ะ โอ้ย ดอกเขาก็มี ดอกนุ่มก็หลายครับผม พอดีงามแล้วเนาะ
งามอยู่จ้ะ
ดอกแข็งงามเลย เอ้า เป็นได้ได้บ่ดอกนี้ อู้ย ดอกใหญ่
เอาดอกเนาะ
เอ้า
เอาดูบ่
มันนี่เอาเปื่อย เอาไว้ก็ได้ เอ้า เปื่อยเป็นเสื้อเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวฟังพุ่น ยังเห็นอยู่ นี่ครับ
งามแฮงตัวนี้
อีกสองดอกยาง กูยางงามเลยครับ
แข็งขนาด ขาอวบๆ
ขาขาว ขาใหญ่ขายาวครับผม โอ้ย โอ้ย เห็ดแดงห่ม กระดอกห่มพกบากเนาะ เนี่ยเบิ่ง ไปอีก อุ้ย พู้นครับ แดงๆ เลยครับ ตัวหน้าครับ เนาะ พู้น อุ้ย โพดโพดครับผม เอาไปก่อน
มาเลย เอาเลยนี่
เอา สิโดนตาแล้วบัด โอ้ อีกดอก โอ้ย
แข็งอยู่นี่ อะไรอยู่
โอ้ย ตาย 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 ดอกเพิ่น เห็ดกอหล่นแล้วครับผม <laughs> เห็ดกอป่า คนละป่าเนาะ โอ้ย ว่าไง ดอกข้างกัน ดอกงาม พี่ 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 ใส่บ่พุ่น โอ้ย โอ้ แต่ละดอก เนาะ บ่ได้ดอกเนาะ เอาดอกพุ่น เออ ข้างใน ใส่บ่
เอาดอก
เอา บ่ได้ก็ปล่อยเพิ่นเอาไว้เป็นเสื้อ โอ้ย เห็ดถ่านมานี่ โอ้ย บักคัก คักหลายครับผม เห็ดถ่านครับ บ่มีถุงกระต่ายใส่เมือแล้วครับผม เต็มเลย น้ำจุ่มอยู่นี่แต่เห็ดถ่านครับผม ถ่านใหญ่ อุ้ย หลายครับ โอ้ย บ่มีตาใส่ครับ เต็มโพนเลยผม ป๊าด เห็ดถ่านยังบ่ออกคักออกแน่ อันกล้องให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง อุ้ย สิเป็นไงเด้อ เห็ดถ่าน นี่ครับ จะดอกใหญ่ โอ้ หลายหลายออกหลายครับ เห็ดถ่านบ่มีตาใส่แล้วครับ
โอ้ย
เอาครับผม เอาเห็ดแดงก่อน เอาเห็ดแดงนา เห็ดแดงใหญ่ก่อนครับผม เห็ดถ่านบ่มี เต็มตาก่อนเนาะครับผม โอ้ย
ดอกน้อยเพิ่น
เอาเห็ดแดงไปก่อนครับมื้อนี้ มื้อใหม่จั่งมาเอาก็ได้ ยังหลายครับผม เห็ดถ่าน เอาแต่ดอกมันได้ เห็ดแดงนี่ จูมน้อยๆ นี่ จูมหน่อยครับ อ่ะ เห็ดแดงก่อนเนาะ โอ้ เห็ดถ่านหลายแฮง เห็นดงเห็ดถ่านครับผม โอ้ย พุ้น โอ้ เห็ดแดงก็หลาย ดงเห็ดแดงกับเห็ดถ่านใส่กันว่าเป็นหยังโลดมื้อนี้ โอ้ เป็นสัน เป็นสันอยู่ โหดไปแล้วมื้อนี้ โอ้ ตอนหน้าไปแม่นเบิดเลยครับ เห็ดแดง โอ้ย ไป โอ้ย ตอนหน้า เต็มตาล้นตาแล้วบัดนี้ โอ้ย โอ้ย ดอกเพิ่น
ดอกงาม ดอกใหญ่ ดอกหนา
ดอกงาม ดอกใหญ่ ดอกหนา ขายังสวยเลยครับ โอ้ย ครับ บัดสิหมานครับผม เอาอีกสองดอกครับ เสียใส่ยังเมื่อเนาะครับมื้อนี้ ตาก็เต็มแล้ว เห็ดแดงหลายแฮง เห็ดถ่านว่าเก็บบ่ได้เลยครับผม มีแต่ดอกใหญ่ นี่ครับ เบิ่งเห็ดถ่าน เต็มโพนเต็มป่าพุ้นครับ โอ้ย พี่ ตรวจจุ่มกุ่มจุ่มกิ่มขึ้นครับผม มีแต่เห็ดถ่านเนาะ กับเห็ดแดง ครับผม เห็ดแดงก็เต็มป่าครับ เห็ดแดงก็เสียเมือเบิดแล้วมื้อนี้ โอ้ย มาพ้อแจ็คพอต ตามหาจนว่าครับ เข้าสองสามไม้เนาะ
แม่นจ้ะ
มาไม้สุดท้ายครับ ไม้ป่าบนครับ ป่าบ้านหนองเม็กคือเก่าแล้วครับ แต่เป็นป่าบนเนาะ
ป่าบน
โอ้ย
ไปเบิ่งดู
เอ้า เหลือเอาแต่ดอกงามเนาะ ออกเป็นสันเป็นสันนี่ได้ครับ ใส่ใบตองมันยังครับ เอ๊ะ เอ๊ะ แต่เห็ดแดงครับ เห็ดแดงนา เห็ดแดงใหญ่เนาะ
จ้ะ
โอ้ย
ตามหากำลังมาเจอ
ตามหาจนว่าครับมื้อนี้สองสามไม้เนาะจนมาพ้อ3 โมงเช้ายังมาพ้อ แบบอลังการงานเห็ดแดงเลย อุ้ยเต็มตาฮาโจโกเปิดให้พี่น้องเบิ่งแน่
โอ้ยคุณน่ะ
มันหัวโพดอุ้ย
หมดนะเป็นจุ่มเลยเนาะจ้ะ
มีดอกงามเลยเป็นออกเป็นจุ่มเป็นสันดอกน้อยก็มีครับ ดอกเทาก็มี แต่ว่าเต็มตาเลยครับเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวใส่ขอดเสื้อขอดผ้าแล้วเมื่อมื้อนี้ <laughs> ออกไรไม่ได้ครับออกใหม่อุ้ยเป็นสันเป็นยังดอกงามเลย
หมดนะ
เอา บาดสีมัน โอ้ยเนาะผมนี่เพิ่งออกขาออกนี่
อุ้ยขาอวบแฮะ
ขาเป็นขา ตัดกันไปผมจูมหน่อยใส่ไปตองไว้แม่นเบิดเลย นั่นพูด นั่นละเออนั่น โอ้ย
กำลังดอกหน่อยกันนี่
เบิ่งไอ้ตีละครับ เขาเพิ่นผมเดียวครับผมใหญ่แต่ว่ากำลังเก็บไปเครื่องหุ่มครับผม ยังอีกหลายครับแนมไปเป็นแดงอยู่
อุ้ยพุ่นน่ะ
แต่ว่าเก็บ
เก็บไปจะไหนล่ะเขา
ใจเก็บไปยังไงสิเบิดครับมื้อนี้ เอาพูดเอาดอก เอาดอกนุ่มเนี่ยได้ดอกเขาเอาไว้ไปเสือไปเกิดอีกไปเก็บ ไหนว่าดอก
เพิ่นเฒ่าถิ่มเบิด
เพิ่นเฒ่าแน่ๆครับดอกเฒ่าก็มีหลายดอกนุ่มก็หลาย
พอกันตอนเฒ่า
โอ้ยปลาเพิ่น ครับใส่ถุงนะครับบัดนี้ เต็มตาเลยเนาะ ตาก็ใส่กลางครับบ่แม่นใส่ใหญ่ โอ้ย
ว่าแต่บ่มีเห็ดแล้ว
บัดมาพอดงเห็ดบัด คือเห็นกระตาใหญ่อยู่เพื่อนครับบัดนี้ คือเห็นสองสามตาอยู่หั่นกระตาใหญ่เติบอยู่ครับบ่น้อยบ่ใหญ่ใส่กลางครับผม ใส่ถุงนะครับบัดนี้ อีกดอก ออกไรครับยิ่งยาวต่อไปเลยผมครับโอ้ยอยู่ฝั่งผมก็มีเดี๋ยวตามไปเรื่อยครับผม ลุ้นน้ำกันม้วนๆนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวแต่ดอกมันจูมงามเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ย พอดงเห็ดครับมื้อนี้ พอดงเห็ดแดง ไปใส่ถุงละมื้อนี้ เอ้าครับเป็นแถวเลยบัดนี้ เรียงหนากันมาเลยครับ เขาไปไล่ไม้ครับมาไม้สุดท้ายจังมันครับผม
อ๋อ
โอ้ย สั่นเลยเห็ดแดงนะ แดงไงโอ้ย ครับนี่แต่ดอกงามเดี๋ยวเอาดอกนมบนเนาะยังแข็ง
เอาเป็นหนึ่ง
โอ้ยครับ แต่ละดอกเนาะ ขายาว สูงๆเลย จูมดอกหน่อยงามๆเลยครับโอ้ตัดกันไปอีกครับโอ้ย เอาใส่ถุงใส่ผ้าแล้ว เอาเดี๋ยวเราจะจูมงามเพิ่นเนาะ มันหลายแฮง มีปลาใส่เอาเห็ดแดงเมื่อก่อนครับ โอ้ย ดอกงามเลย เห็นบ่ เอาอีกสองที โอ้ สองสามผลเฮี้ยงกันไปเลยครับ โอ้ย เอา เก็บมันมือเลยครับมัน หลังจากตามหาสองสามไม้ครับ เข้าป่ายางกับบ่มันปานใดเนาะ เข้ามาป่าบนมัน โอ้ย มีแต่เห็ดแดงครับผม ครับผม ดอกงามเลย
โอ้ย
ครับ ลุ้นนำกันครับ พุ่น อู้ย เต็มตาครับ เป็นแดงๆ ครับ พุ่น อู้ย กองไปเบิ่งครับ เป็นสัน เป็นสันเลย โอ้ ดอกพุ่น เอ้า บ่ได้ดอก ดอกบ่ได้ครับ ปล่อยเลย เอาแต่ดอก
ดอกนึง
สิได้เนาะ ไปใส่ถุงครับ ตาเต็มนะ ดอกพุ่น สองดอกได้ นี่ครับ เฮียงกันอีกสองสามดอกเลยครับ โอ้ อีก โอ้ย พรมเดียวครับ บ่ได้ไปไสอยู่ โอ้ เป็นสันเนาะ ใบตองมันปกไว้ ดอกเฒ่าดอกหนุ่มมีทุกอายุครับผม โอ้ โอ้ยเนาะ ดอกเพิ่น เอ้า เดี๋ยวเอาแต่ดอกเพิ่นยังได้ครับ ดอกนิ่มดอกเปื่อยก็เอาไว้เป็นเสื้อครับ ไว้ถ้าเก็บงวดหน้าเพิ่นออก โอ้ย นี่ เป็นสันๆ เลย สามสี่ห้าดอกครับผม ดอกพอดีงาม ครับ แดงๆ เลยครับ โอ้ย เอา เก็บเลย เอา เดี๋ยวเอาแต่ดอกเพิ่นยังหนุ่มเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกหลายแฮง ได้บ่
ได้อยู่
อ่ะ ตัวยังขาวยังได้ สองดอกได้บ่ โอ้ ได้ ได้ เอ้า บ่ได้บ่ เอ้า ผมไม่เงาสองดอก โอ้ ดอกไม้คนผู้ ดอกงามๆ เลย เอ้า ดอกนี้ก่อนก็ได้
ดอกงาม
โอ้ อย่างงามเลย
เอาเบิด
เอ้า ออกสามหมู่มาเป็นเห็ดระโงกครับ จุ่มหนึ่ง เห็ดระโงกขาวเนาะ
จ้ะ เห็ดระโงกขาวเด้อ
เห็ดระโงกขาวออกมาสวนพี่ครับ เห็ดแดง โอ้ โอ้ย เอ้า ได้บ่สองดอก
ได้อยู่จ้ะ
โอ้ย ยุงก็หลายครับ โอ้ อยากยุงก็เอาบ่อยู่ ปานพี่ เดี๋ยวเก็บซอย พี่ โอ้ย ดอกน้อยเพิ่นตัวนี้ พี่ครับ พี่ ชูไม่น้อย งามเลย ได้บ่ดอก เอ้า อีกสองดอก งามๆ เลย เหลือเอาแต่ดอก เพิ่นยังแข็งดีเนาะ
จ้ะ
ยังนุ่มอยู่ มาเบิ่งฝั่งพี่ก่อน ขอเห็ดระโงก เห็ดระโงกบานครับ อีกสองดอก ติดกันเลยครับ ออกนำกันเลย อุ้ยครับ ไงทีละครับ แต่ละดอก มีดอกงาม เอา เดี๋ยวใส่ถุงครับมา มีถุงมาสำรองถุงหนึ่งครับผม อีก ออกเป็นหมู่ หมู่ใหญ่ครับ ครับ เอาหมู่นี่มัน เป็นแถวเลย เข้าไปข้างใน โอ้ย ตามเอาเห็ดผึ้งแดงนะ เห็ดผึ้งแดงใหญ่ครับผม โอ้ เห็ดแดงครับ บ่แม่นเห็ดผึ้ง สองดอก เอาได้ดอกหนึ่ง อีก
เดี๋ยวไปก่อน
เอาตัวนั้นบ่
ได้บ่
ได้บ่ดอก บ่ได้ อีก เอาจักสาม ถุงก็สิเต็มนะครับ ถุงละ เอา บัดนี้เป็นเห็ดหยังแม่เฮา โอ้ยเนาะ เป็นเห็ดระโงกเหลืองเนี่ยบัดครับ จากเก็บเห็ดแดงนาแดงใหญ่แล้วก็มาพ้อเห็ดระโงกเหลืองครับ สามจูม ส่งคือสิหมานแน่นอน มื้อนี้เต็มตาเลยเด้ เต็มตาเต็มถุงเลย ไปห้อยใส่รถไปแล้วครับผม มาเลาะเบิ่งต่อเนาะ โอ้ย จูมงามเลย เอา ลุ้นต่อไปกันเรื่อยๆ เบิ่งอีก เผื่อพ้ออีกเนาะ แม่นพ้อแล้วเนาะ แม่ เป็นเห็ดหยังมัน โอ้ย จูมเห็ดระโงกขาวครับ เอา สองจูม จากได้เห็ดแดงแล้วมาได้เห็ดระโงกเหลืองแล้วมาได้เห็ดระโงกขาวครับบัดนี้ สองจูม งามๆ เลยมื้อนี้ มื้อนี้บ่มีตาใส่ครับ ขนาดสิเก็บเห็ดถ่านครับ เห็ดถ่านหลายเนาะมื้อนี้ เห็ดถ่าน
นั่นจ้ะ เห็ดถ่านหลาย
ตัวหน้าพอดีจูมหนึ่ง โอ้ยเนาะ พี่ เห็ดระโงกขาว สามจูมบักใหญ่เลย กำลังหาลายสิออกมาอีกบ่จัก เห็ดระโงกขาวดอนนี่เนาะ
จ้ะ
พ้ออีกเป็นเห็ดระโงกเหลืองครับบัดนี้ สองจูม
สองจูม
แต่บ่เห็นหมู่ใหญ่ปานใดเนาะ
จ้ะ
ก็ได้มาเรื่อยครับ เทื่อละสองสามจูมครับผม ดอกบานเนาะ พอจูมพอบานนะครับมื้อนี้ เห็ดระโงกเหลือง เอา หักเอาแต่ดอกเพิ่น อีกจูมหน่อยเพิ่น
เป็นบ่ออกเป็นหมู่เนาะ
ดอกบานก็มีเนาะ ดอกจูมก็มี
จ้ะ
เอา ย่างมาพ้ออีกสามจูมครับผม โอ้ เนาะ ไปเห็นไปเรื่อย โอ้เนาะ เห็ดเหลืองจูมงามเลยมัน มาทั้งหลายเห็ดชนิดเด้มัน อ่ะ เป็นจังได๋แม่บัดนี้ เอาหยังคือเป็นจังซั่น เป็นเหลืองๆ เลยบัดนี้ อุ้ยครับ เพิ่นบานเบิดครับ บ่ได้มาเนาะ
เห็นมา
อุ้ยครับ หมู่นี่ บ่อยากเว้าเลย ถ้ามาพ้อจูม ตอนไปจูมเพิ่นเนาะ
โอ้ย อยากเว้า
โอ้ย เอา เก็บเอาแต่ดอกมันได้เด้อ เอาไว้เป็นเสื้อไว้เป็นมือไหม เอาตามใส่ มีถุงบ่ ตาก็เต็มเลย อุ้ยครับ เป็นไงพี่ เป็นสายไปเลย เปื่อยไปก็หลายครับผม สุดยอดคักหลาย
นี่ละ
เนาะ เก็บเอาแต่ดอกมันละ เอาตัวมันได้เนาะ ตัวเปื่อยเก็บไว้หั่นละ ไว้เพิ่นเป็นเสื้อไว้ออกรอบหน้ารอบต่อไปครับผม
พอได้ละ
นี่ดอกแข็งได้เลย
แข็งเบิด
โอ้ แข็งก็เอา เอาแต่ดอกเพิ่นนี่ ขาก็ยังได้เลยนี่
ขาอยู่ พอละ
โอ้ยครับ แต่เสียดายเนาะ โอ้ย ผม มีดอกใหญ่ เอายังบัดนี้ แม่มคือเต้นยองๆ เลยบัดนี้ เพิ่นพ้อหยังอีกเนาะ เพิ่นพ้อหยังอีกเนาะ อุ้ย
พ้อบานมาพ้อจูม
ตาย นี่มันพ้อบานครับบัดนี้ พ้อจูมบัดนี้ อุ้ยเนาะ อุ้ย สีสันครับ งามครับ ครับ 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 สีเหลืองกับบ่เหลือง สีเหลือง สีส้ม สีแดงกับบ่แดงครับ สีส้มแล้วนี่ อุ้ยครับ ดอกงามเลย พ้อหมู่หนึ่งหั่น เพิ่นบานถิ่มครับ มีอยู่หว่าง 30 ครับ อุ้ย หมู่นี่ก็ ตัวนี้จูมงามเลยบัดนี้
จ้ะ โอ้ย
โอ้ยเนาะ โอ้ย เอาเบิ่งก่อนบ่ เอา
จ้ะ
จะได้ใส่ถุงแล้วมื้อนี้ ตากะหล่นได้ใส่ถุงครับผม เห็ดหลากหลายชนิดครับผมมื้อนี้
เห็ดรวม
เห็ดรวมเนาะ เห็ดแดงกับโฮมเดียวครับ เห็ดแดงหนาเนาะ โอ้ย ตาบ่พอใส่ครับผม ถ้าพ้อ อันวางกัน ถ้าเพิ่นจูมบ่ โอ้ย ดอกงาม ครับผม มื้อนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะ ได้เวลากลับแล้วครับผม จ้า ครับ หมานแล้วครับ บ่มีถุงใส่แล้วครับผม โอ้ ครับ เห็ด ครับ เต็มตาครับผม เต็มตาเต็มถุงครับ กับบานก็มีครับ เป็นเห็ดระโงกเหลือง เห็ดแดงครับ เห็ดแดงนาเนาะ จ้ะ แบบเนาะ
เห็ดแดงนา
ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปครับผม ถ้ามักคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเลยครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจ เพื่อจะบ่ได้พลาดรับชมคลิปใหม่จากช่องเลาะอีสานครับผม ครับผม บ่าวไหมสาวอ้อมเนาะ หรือว่าแม่แอมเนาะครับผม
ค่ะ
ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า